รายการทีวีมุสลิมไลฟ์เรียนรู้อิสลาม ข่าวสารมุสลิม ส่งเสริมธุรกิจฮาลาลนำสันติสุขสู่สังคมไทย ทุกวันเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป พบกับอาจารย์ชะรีฟมินบุรี ครูต้น อบูบักรสนิทนาม นัสซิรุดดีน โซมณี อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี มูซานดวี และทีมงานทีวีมุสลิม สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราฮุสนา สินค้าดี มีคุณภาพ มาตรฐานฮาลาล ร่วมสนับสนุนกิจกรรมมูลนิธิเพื่อคุณธรรมได้ทุกโครงการ โครงการรักษาทีวีผลิตสื่อเผยแพร่เรื่องราวของศาสนา การทำงานของศาสนา และการเป็นผู้เผยแพร่ในเรื่องราวของคุณธรรมต่างๆ โครงการเด็กกำพร้ายากจนคนชรา การดูแลช่วยเหลือสังคม ที่มูลนิธิเพื่อคุณธรรมทำมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ กว่าปี โครงการรถมายึดบริการพี่น้องประชาชน รับส่งผู้ป่วยผู้เสียชีวิต โดยไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายหรือบริการใดๆทั้งสิ้น